วันนี้เราได้มีการประชุมพรรคประจำ ประชุมพรรคภูมิใจไทยประจำสัปดาห์นี้นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้ วาระที่สำคัญของการประชุมก็คือวาระการประชุมสภาเพื่อพิจารณางบประมาณประจำปี 2569 ในวาระ 2 วาระ 3 ที่เพิ่งเสร็จสิ้นจาก คณะกรรมาธิการงบประมาณในการพิจารณา ไป เรียบร้อยนะคะ ซึ่งรอบนี้เนี่ยจะเข้าที่ประชุมใหญ่ใน 3 วันนี้พุธพฤหัสศุกร์นะคะ หลักๆเลยนะคะในประเด็นเรื่องของการพิจารณานั้นเนี่ยทางพรรคภูมิใจไทยเราได้คุยกันและเราได้ข้อสรุปว่า ในแต่ละมาตราที่จะมีการลงมตินั้นเนี่ยเราจะพิจารณาเป็นรายมาตราไป เราจะไม่ได้ชี้ชัดนะคะว่าเราจะออกเสียงแบบไหน เพราะอย่างไรก็ตามแต่นี่คือการ ลงมติในส่วนของงบประมาณประจำปี 69 เพราะฉะนั้น ในแต่ละมาตราเราก็จะพิจารณาถึงเหตุและผลของที่ทางกรรมาธิการเสียงข้างมาก ในการปรับลดหรือในการพิจารณา ของหน่วยงานต่างๆ ตามมาตราต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของหน้างานอีกทีหนึ่งว่าเราจะลงมติแบบใดบ้าง ในส่วนของมาตราไหนบ้างนะคะ และก็สิ่งที่อยากจะฝากไว้ ต่อรัฐบาลในครั้งนี้นะคะ รัฐบาลที่พูดถึงนี้ก็คือคณะรัฐมนตรีนะคะ ที่เราอยากจะฝากไว้ก็คือว่าถึงแม้ว่าขณะนี้ สถานการณ์การปะทะกัน ตามชายแดนในโซนของจังหวัดอีสานใต้ 4 จังหวัด ตั้งแต่จังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีนะคะ ถึงแม้ขณะนี้เนี่ย ในส่วนการปะทะกันจะมีความสงบแล้ว และพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาก็ได้เดินทางกลับบ้านไปแล้ว ใช่ค่ะ การปะทะกันสงบ แต่ ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมากกว่า 200,000 คนที่ได้อพยพกันในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยยังดำเนินอยู่ และสิ่งที่เราได้เห็นชัดที่สุดก็คือว่าขณะนี้มีเพียงมติครม.ในเรื่องการเยียวยาของผู้ที่สูญเสียชีวิตและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ แต่ในประเด็นอื่นๆนั้น ทางพี่น้องประชาชนยังตั้งความหวังไว้อยู่นะคะว่าเขาจะได้รับการดูแลและเยียวยาอย่างไร โดยเฉพาะบ้านของพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเสียหาย ซึ่งก็ต้องบอกว่าขณะนี้มีคำถามเกิดขึ้น แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ สส.ภูมิใจไทยเองเราลงพื้นที่แล้วเราก็ได้รับคำถามมากมายว่า ทางราชการจะมีมาตรการอย่างไร หน่วยงานจะช่วยพวกเขาได้อย่างไร ถึงแม้ว่าแน่นอนล่ะค่ะจะมีคำสัมภาษณ์ ของท่านรัฐมนตรีมหาดไทยออกมาแล้วบอกว่าก็จะให้ทางจังหวัดได้เร่งทำตามระเบียบอย่างเร็วที่สุด ถ้าบอกว่าตามระเบียบคงไม่เร็วที่สุดละค่ะ ก็คงจะเป็นตามระเบียบราชการที่พวกเราเข้าใจกันดีว่าจะมีจังหวะเวลาในการทำเอกสารต่างๆ แต่เหตุนี้เป็นเหตุพิเศษค่ะ ไม่ใช่เหตุปกติที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งหรือเกิดขึ้นได้ทั่วๆไป เพราะนั้นเราก็เรียกร้องนะคะว่า ท่าน ท่านอย่าปล่อยปละละเลย แล้วก็ท่านอย่าเห็นเพียงแค่รายงานบนหน้ากระดาษว่าพี่น้องกลับไปแล้ว แต่ท่านอย่าลืมค่ะว่าพี่น้องเขาขาดรายได้2 อาทิตย์ที่ผ่านมา กลับไปแล้วเขาเจอบ้านที่ได้รับความเสียหาย บางครอบครัวบ้านพังทั้งหลัง มีปศุสัตว์ของเขาบาดเจ็บล้มตายแล้วก็เสียหายไปจำนวนมาก เขาต้องได้รับคำตอบอย่างรวดเร็วค่ะ ก็ต้องบอกว่านี่เขากลับบ้านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ แต่คำตอบยังค้างคาในใจของเขาอยู่ว่าเขาจะได้รับการดูแลแบบไหนยังไงนะคะ ก็ต้องขอเรียกร้องว่าความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนยังดำเนินอยู่และดำเนินต่อไป เพราะฉะนั้นไม่อยากให้ทางคณะรัฐมนตรีเนี่ย นั่งดูแต่กระดาษแล้วนั่งอ่านแต่รายงาน จากหน่วยงานของท่านอย่างเดียว ท่านบอกว่าท่านลงพื้นที่แล้ว ก็อยากจะให้ท่าน ได้รับฟังปัญหาจริงๆที่เกิดขึ้นและอยากท่านได้เห็นจริงๆที่เกิดขึ้นนะคะ และเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่จะมา ตอบคำถามในเชิงยอกย้อนกัน ว่า ทำแล้วทำอะไรทำอะไรอย่างไร แต่ปัญหาพี่น้องที่ยังมีอยู่ยังดำเนินต่อไปนะคะ อันนี้ประเด็นในเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และ จะเป็นบทเรียนที่สำคัญและยิ่งใหญ่ที่สุดของ รัฐบาลของคณะรัฐมนตรีค่ะ เพราะว่า พวกเราก็ทราบกันดีค่ะ ช่วงนี้เราอยู่ในฤดูฝน เราอยู่ในหน้าฝน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใกล้เคียงกันในโซนอีสานใต้เรื่องการปะทะกันชายแดนก็คือเรื่องของภัยน้ำท่วมที่เกิดขึ้น ถ้าพวกเราจะได้ดูข่าวกันก็คือว่าค่อนข้างเงียบพอสมควร เพราะว่าข่าวเนี่ยไทม์ไลน์ใกล้เคียงกับการปะทะกัน แต่อย่างไรก็ตามแต่ค่ะ นี่ก็คือเป็นตัวอย่างแรกของไม่น่าจะเป็นตัวอย่างแรกของปีนี้ด้วยซ้ำเพราะปีนี้เกิดขึ้นมาหลายรอบแล้วในหลายๆแบ่งจังหวัดไป รอบล่าสุดจังหวัดน่านก็ถือว่าสูงสุดในรอบ100 ปี แต่ฤดูฝนของประเทศไทยเรายังเหลือระยะเวลาอีกอย่างน้อย2 เดือนค่ะ เพราะฉะนั้นทางรัฐบาลก็ต้องมีการเตรียมพร้อมที่ชัดเจนมากกว่าที่เกิดขึ้นค่ะ ท่านจะให้พี่น้องประชาชนบอกว่าน้ำขึ้นก็อพยพเหมือนเดิม แล้วเนี่ยมันก็คงจะต้องมีมาตรการอะไรที่มากกว่านี้ อย่าให้เป็นเหมือนกับที่ผ่านมา และยิ่งโดยใช้ตัวอย่างที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือของพี่น้องที่อพยพในเรื่องของภัยเหตุการณ์ปะทะกัน ที่อพยพแล้วมีปัญหาที่เกิดขึ้นมากมาย ก็ต้องบอกนะคะว่า2 ที่ที่ผ่านมาที่พี่น้องอยู่ได้จากของบริจาค อยู่ได้จากการที่ทุกๆคนคนไทยของเราเนี่ยช่วยเหลือกันนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นในประเด็นหลักๆก็คือ ที่เราประชุมกันเนี่ยจะมีประเด็นเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะว่าเราคุยกันเรื่องงบประมาณ เราคุยกันเรื่องปัญหา เพราะว่าวันนี้มีท่านสสจากทุกจังหวัดในโซนที่มีปะทะกันได้เข้าประชุม แล้วก็ได้ รายงาน สิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็จะรายงานว่า มีพี่น้องโซนไหนได้กลับบ้านไปแล้วบ้างอยู่ยังไงบ้าง มีปัญหาอะไรบ้าง วันนี้เป็นการรวบรวมข้อมูลกันในของพวกเราของพรรคภูมิใจไทยในวันนี้ค่ะ มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ ไม่มีนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ ขอบคุณค่ะ เราบอกว่าในการเรื่องงบประมาณนั้นนะคะ เราจะพิจารณาเป็นรายมาตราไป ส่วนในวาระ3เราจะคุยกันอีกครั้งหนึ่ง เราจะคุยกันอีกครั้งหนึ่งในหน้างานว่าเราจะ โหวตแบบไหน เพราะอย่างไรก็ตามแต่เรื่องงบประมาณเนี่ย เดี๋ยวนะคะ ข้างหลังต้องหยุดกวนนิดนึงนะ <laughs> ท่านพาดอน ก็คือเรื่องงบประมาณเนี่ยค่ะเรื่องวาระ3เนี่ยเดี๋ยวเราดูหน้างานคือวันศุกร์เพราะเราจะประชุมเราจะโหวตก่อนเที่ยงคืนของวันศุกร์ใช่ไหมคะทีนี้อย่างไรก็ตามแต่เนี่ยเราต้องดูว่าคำตอบทุกๆอย่างที่ให้เนี่ยในการที่ทางกรรมาธิการเนี่ยได้พิจารณาทุกมาตรา ในวาระ2เนี่ยเป็นอย่างไร ส่วนวาระ3เราจะลงแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวเราจะคงจะวันศุกร์คงจะแน่นอนค่ะว่าเราจะมีแบบไหนค่ะ โอเคค่ะ